อ๋อเตรียมค่ะไม่ได้อยากย้ายเตรียมค่ะเตรียมย้ายค่ะ คือแอนนาเลิกกับสามีมานานแล้วแต่ว่าแอนนาไม่ได้ออกมาพูดกับสื่อแอนนาเคยบอกครั้งสุดท้ายอะปี2ปีก่อนว่าแอนนาเลิก แต่ตอนนั้นคนก็คิดว่าพูดเล่นแต่จริงๆแล้วเราไม่มีเพศสัมพันธ์กันมานานมาก แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันแบบเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วเราก็พูดตรงๆเราอยากมีสามีชาวต่างชาติ ก็ อยากไปอยู่อเมริกาค่ะแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่า ก็ต้องดูว่าเราสวยพอไหม ก็คือแอนนาพูดตรงๆนะอันนี้ซีเรียสนิดนึงแล้วกันแอนนากินยาโรคซึมเศร้ามาเนี่ยตอนนี้6 เม็ดละ แล้วตอนนี้เราผ่าตัดกระเพาะ ปัญหาตอนเช้าตื่นมาคือฉี่แล้ว ปัสสาวะเป็นเลือด มันมีปัญหามาจากการที่ไตเราทำงานหนัก ก็เลยรู้สึกว่าเราอะรับตัวเองไม่ได้เวลาที่เราโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์แต่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นแอนนาก็เลยคิดว่าถ้าเรายังอยู่แบบนี้ต่อไปทำงานเราก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ต่อไปเราน่าจะตายภายใน3-5 3-7 วันหรือ10 วัน เข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นเราก็หาที่ที่มันแบบไม่มีใครมารู้จักเราแล้วตัดสินเราแล้วก็ใช้ชีวิตที่มันแบบเรียบง่ายดีกว่าเพราะว่า30 วันที่นาหายไปอ่ะนามีความสุขมากๆ
เอาวกมาเรื่องนี้นิดนึงจะมีผลกับการรับงานของเราในอนาคตไหมคะว่าไม่ให้ผิดพลาดแบบนี้อีกเลย
อ๋อไม่รับแล้วค่ะ ไม่รับงานรีวิวมา ตั้งแต่มีเรื่องโมอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีติดต่อมาแทบทุกวันเลยนะครับเพราะว่าพุดเดิ้ลเป็นคนดูแลคิวก็พุดเดิ้ลก็มีการถามไถ่ก็บอกว่าคือเขาโอเคใช่ไหมกับข่าวที่เกิดขึ้นแบบนี้เขาบอกว่า ทางแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะไว้ใจในตัวพี่แอนนาว่าเขารู้ว่าความจริงเป็นอะไรเขารู้ตัวศักยภาพของพี่แอนนามากกว่าว่าพี่แอนนาเนื้อแท้เป็นคนแบบไหนเวลาทำงานแกเป็นคนที่ทำงานเวลาตั้งใจจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช่ พี่หลายคนมากเลยเนี่ยวิ่งข่าวเมื่อสมัยหนูยังเป็นนักข่าวอ่ะรู้จักนิสัยหนูอยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไงเนี่ยพี่วาวาเนี่ยตั้งแต่หนูยังเป็นเด็กเลย รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนนิสัยยังไงหนูว่าหนูไม่ต้องอธิบายพี่ๆสื่อด้วยซ้ำ